คุณคือ เฮ้ย เฮ้ยมันแตกอีกแล้ว โอ้โหฮัลโหลมันแตกอีกแล้วสูตรนี้ใช้ได้จริง ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค AC Milan นะครับทุกคน โอ้โห ตัวใหม่มาว่ะ มันไม่เชิงตัวใหม่หรอก มันแค่แบบมี booster 2ดวงอะนะ อย่างเช่นแบบเนต้า เอ้าไม่ใช่อย่างเช่นสิ คือจะมาใหม่ 3 ตัว มีเนต้า มีคอสตาโกต้า แล้วก็มีดีด้า โอ้โห มันต้องมีซาร่าอาอยู่ข้างหลังเดียววะ ซึ่งมันมี skill สุดพิเศษคือ Fortress นะครับ ตัวเดียว ก็เหมือนแบบแพ็คก่อนๆนะดูเรนโยก็จะมี Momentum Dribbling เนาะ ก็จะมีแบบ 1 ตัวในแพ็คนะ แต่มันไปอยู่ผิดตัว มันไปอยู่กับคอสตาโกต้า มันไม่ได้อยู่กับเนต้าไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง skill Fortress มันต้องแบบมันมีเงื่อนไขอ่ะ มันใช้ไม่ได้เลยเหมือน Momentum Dribbling หรือว่าPhenomenal Finishing อ่ะทุกคน โอ้โห นี่ก็ว้าวุ่นเลย แต่ว่าเรามาล่าด้วยใจนะครับผม ดูดิ ดีด้า เหมือนยาม เหมือนรปภเลยว่ะ โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ด้วยทรงผมเขาในสมัยก่อนนี่คือเฟี้ยวมากเลยนะฮะ มาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะ เป็นไปได้อยากได้เนี่ยเนต้า อยากได้มากเลยอ่ะ อยากได้มากๆ แบบมากแบบมากของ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 มาก มาทุกคน เรามาเริ่มกดที่ 900 แรกก่อน เดี๋ยวยกเลิกก่อนนี้เราใช้สูตรแบบมั่วๆนะ ปึ๊บ3ไปกดไปเลย 900 แรกเป็นไง 900 แรกเป็นไง เฮ้ย ไอ้เชี่ย900 แรกพุมึงแตกเลยเหรอ กูถามจริงมีบอลลูนด้วยมีไฟด้วย เฮ้ยมีเลเซอร์ว่ะ มีเลเซอร์ โอ้การ์ดไฮไลท์ รู้เลย โอ้โห รู้เลย รู้เลย มองจากไกลรู้เลย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแผงหลังไกลๆอ่ะ นึกถึงสลาตันนะ อิบราฮิโมวิช คิดถึงพี่สลาตัน นี่ใครก็ไม่รู้ โอ้โห 900 แรก 900 แรกไปนะครับ 900 แรกพอได้ลุ้น มาสูตรเลย1ละ 2 3 มากดแล้วก็ยกเลิก1 2 3 แล้วก็ยกเลิก เอ้ย กดค้างไว้ดิ 2อะ 3 ไป สูตรเดิมเหมือนที่ได้ครั้งที่แล้ว เฮ้ยผู้แตก ไอ้เหี้ย เฮ้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับ แตกเฉย เฮ้ย แตกเฉย โอ้โห เฮ้ย สูตรนี้ใช้ได้จริง แล้วกูได้ดีด้าด้วยไง เออ แล้วได้ดีด้าด้วยไง โอ้โห ได้ดีด้าว่ะ ได้ผู้รักษาประตูครับ นายทวารเบอร์ 12 โดนปั่นก็โดดปัดได้นะฮะ นี่ วางบอลไกลให้เพื่อน แล้วก็เซฟลูกระยะประชิด ได้ดีด้ามาแล้วครับผม โคตรเท่ เอาว่ะ เอาว่ะ ได้ดีด้ามาว่ะ แต่อยากได้เนต้ามากกว่า เนต้า เนต้า พี่โค เนต้า เนี่ย กดคอตากุต้าก็ได้ไป 2นะ 3 มา สูตรเดิมเหมือนที่เราเคยได้นะ 1แต่เราไม่กดยกเลิกตรงนั้นละ2 3 1 2 3มา คุณคือ เฮ้ย มันเตะอีกแล้วโอ้โหฮัลโหลมันเตะอีกแล้วสูตรนี้ใช้ได้จริง อ๋อไม่ใช่ไฮไลท์ เอ้าเอ้ยเปลี่ยนสีเฮ้ย ไอ้แค่สูตรนี้เนต้ากูถามจริง ทุกคน ผมบอกเลยนะสูตรของผมเนี่ยมันใช้ได้จริงว่ะทุกคนมันใช้ได้จริงนะ ทำไปเล่นไปนะ ไอ้สูตรนี้มันใช้ได้จริงว่ะฮัลโหลเนต้าว่ะ เอ้ย ห้ามไปเล่นไป ไม่ธรรมดาอยู่นะไม่ธรรมดาอยู่นะ สูตรนี้ไม่ธรรมดาอยู่นะประหยัดทองไปด้วยโอ้โหทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยไหมเนี่ยใช้คำว่าอู้ฟู่ได้ไหมเนี่ยไม่เอาอะคอตากุต้ามีร่างเก่าอยู่แล้วไม่เอาไม่เอามาทำไม เฮ้ยเอามาประดับทีมก่อนละกัน โอ้โหได้เฉยเลยว่าทุกคน 3,000 ทอง มาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะ <laughs> ขออนุญาตดีใจหน่อยนะครับขออนุญาตทำตัวหมั่นไส้ก่อนนะครับผมโอ้โหมาเนต้ามาเนต้าเป็นเด็กสตอร์เยอะมาเลยมายืนแทนอูปาเมกาโน่ นี่ไงดีด้ามาแทน ทุกคนครับ สูตรนี้คือมันใช้ได้คือรอบแรกอ่ะมันได้เสี่ยงไงได้ลุ้นได้ทายไงแล้วทีนี้มันก็ติดเลยไงติดคิเลยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงฮะไม่ธรรมดาจริงดูดิเนต้าว่ะเนต้าว่ะอุ้ย ตื่นเต้นจัดเอาไม่มีที่อัพอีกโอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมารีวิวโอ้แต่กองหลังกับประตูจะรีวิวไงวะอาจจะเอามาลงทีมนะครับผมอาจจะเอามาลงทีมอยู่แล้วนี่คือต้องเป็นตัวหลักอยู่แล้วเพราะประตูไม่มีใครนะที่เป็นแบบตำนานอย่างเช่นซีแมนเนี่ยผมมีแค่ซีแมนตำนานแจก จากการเปลี่ยนภาคนะก็มีซีแมนเป็นประตูแล้วก็กองหลังดีๆสักตัวหนึ่งอย่างเช่นเดต้านี่ผมก็โอเคนะตัวสูงมาแทนยืนแทนเฟเล ยืนแทนเฟเลแล้วเอาเฟเลไปสำรองแทนนะเผื่อสไลด์เขาแล้วได้ใบแดงนี่คอตากูต้ากูมีไม่ต้องให้หรอกพี่โคดิกูมีร่างกลับอยู่แล้ว เล่นอยู่โทษ โอ้โหเอาอ่ะไอ้มิกแม่งมือทองว่ะทุกคน โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการเปิดแพ็ค AC Milan นะครับโอ้โหมิกมือทองถ้าใครดูคลิปนี้นะฝากคอมเมนต์ด้วยว่ามิกมือทองโอ้โห เอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องจัดๆนะฮะ 3,000 ทอง3 ครั้งครับมา2ว่ะไม่ธรรมดานะถ้าใครจะเอาสูตรผมไปใช้นะทำอย่างนี้นะครับสูตรนะก็คือเห็นตัวละครแบบ คอตากุต้าเนต้าและดีด้าครับก็กดตัวไหนสักตัวหนึ่งที่คุณอยากได้ก็กดไปอย่างเงี้ยกดดูอย่างเงี้ยครับข้างหน้า3ทีพอ3ทีปุ๊บนะ3ทีปุ๊บก็มากดอย่างงี้ กดเลือกอ่ะ900ทองก็ได้100ทองก็ได้ที่อยากเปิดนะ ตามกำลังทรัพย์นะพอกดไปปุ๊บเอากดค้าง ตรง100ทองหรือ900ทองนะครับแล้วก็เลื่อนมือออกให้มันเป็นอย่างนี้แล้วกดยกเลิก กดค้าง แล้วก็ยกมือแล้วก็เลื่อนมือออกแล้วก็กด cancel ไปโอเค แล้วก็รอบสุดท้ายก็กดค้างไว้แล้ว3แล้วก็ปลดปล่อยครับ เนี่ยสูตรนี้ไม่มีผิดหวังถ้าคนดูที่เข้ามาใหม่หรือว่าคนดูที่ว่าดูอยู่แล้วแล้วดูไม่ได้จบคลิปนะสามารถไปดูคลิปเปิดแพ็คตัวรานิโยได้เลยผมบอกเลยว่าสูตรนี้มันทีเด็ดว่ะทีเด็ด7ย่านน้ำณอยุธยาโอ้โหผิวไหวผิวไหวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันผม ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับจุกูคิวคิว